คือแบบว่าไม่ชัดเลยอะ
เกือบหลงทางซะแล้ว <laughs> อ๋อ ถ้าเกิดว่า ตาลไปตรงเลยอ่ะพี่ต่ายแบบเราไม่เลี้ยวเมื่อกี้ก็คือเราไปเรือไง ใช่ปะเราไปท่าเรือเพราะว่ามันไปตรงเลยแต่อันนี้อ่ะเราเลี้ยวไงเลี้ยวตามรถคันใหญ่เมื่อกี้
อ๋อ ใช่ใช่
เหมือนแยกออกมา สุขสวัสดิ์เลี้ยวซ้าย โอ้ยเก่งจริงๆเก่งจังเลย
เรากลับ
ว้าว
ได้
เขาไปนั่งอยู่ตรงไหนพี่ โรแมนติก
จะรู้ได้ไงอ่ะ
เอาก็ที่เพื่อนเหมือนพี่ต่ายเคยส่งรูปมาให้ปะ ฝั่งนู้นสะพานอะไรอ่ะเนี่ยสะพานภูมิพลอย่างสวยเลย เอาอัดวิดีโออยู่
นี่ไงเราอ่านแล้ว ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ทำไมมันเป็นแค่ครึ่งเดียวอ่ะ
นี่ไงข้ามสะพานแม่น้ำแล้วข้ามแม่น้ำแล้ว เอารถคันนี้แซงตาลจนได้ มันเหมือนมีทางเดินดูดิ ใช่ไหม เออนี่ไง นี่ไงมันมีทางเดินอ่ะ
สวยมาก
แต่ว่าเราไปจอดจอดรถได้เหรอจอดตรงไหนอ่ะเขาขึ้นไปยังไง
กลัวโจรหรือเปล่า
ฮะ
กลางคืนอ่ะมีโจรหรือเปล่า
เออสงสัยอ่ะ รถอย่างนี้พี่ตาย
อ๋อเออ
รถจอดข้างทางเลย
ไม่ผู้ชายเขาก็ไม่ค่อยน่ากลัวไงโอ้ยตาลสวยมากนี่ไงเอเชียทีคปะ ไม่ไหวเลยเอเชียทีค
เอ้ยไปทางไหนอ่ะ
ฮะ เราก็เลี้ยวซ้ายตลอดไงเราซ้ายตลอดที่คนนั้นบอกอ่ะ